พอดี พอดี พอดี
พอดีพอดีของเธออาจจะเป็น
ว่าจะลองเอาแบบนี้ดู
เติมหน่อยเติมหน่อย แม่ค้าชาเย็นบอก โอ้ขายดีเลยดิสองแก้วแล้วดิ
ดูดิ
ขายดีขายดี
ขายดี ขายดี
ดูดิ
เออ
เฮ้ย
เนี่ยได้คอนเทนต์ละ
ดังทั่วโลก แม่ค้าคนเก่ง ดังทั่วโลก
มันจะลามไหมอ่ะ
ลำกาไหนของพ่ออยู่ไหน
อืม
แม่ต้อง
แก้วน้ำพ่ออยู่ไหน
แป๊บนึง
นี่ดูนี่
ไหน
ใส่น้ำแข็งไว้ให้แล้ว
ที่บอก
ลองชิมอ่ะ
หืม
ลอง
แล้วพี่ปอชิมน่ะขออี
เอานี่นี่นี่ นี่
พอจิ้ม
ปอเองปอก็
อ่า
หน่อยชิม
ชิมได้
เอาเลยใส่เลย
กันชิมกันมันจะบลามันก่อนถาม
ลำเชือกอะ
มันจะเค็มไหมวะเออไม่ใช่ ก่อนมันหวานอ่ะ
จะจางกอนี่น่ะหวานหวานนี่ถ้าอย่าบะถิง
เออ
เออ
ว้าว
เมื่อวันนี้แต่หวานอยู่ใช้ด้วยนะ
ลองชิมสิ
อืม ชิม อือหือ
ถ้าจะ
กี่กะเหมาะขนาด
ถ้าจะล้ำขนาดแต่
ของเจ้าหมูมันรู้หกสิบห้าบาท
อ๋ออ๋อ
ถูกหกสิบห้าสองตัว
ลูกเนาะ
จำสูตรให้ได้ดิจำสูตรให้ได้ดิ
เออแต่บางทีบางทีเขากับจับมา
อร่อย อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้มันจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ไง
บ้านอันนี้ เออ
อืม
เติมหน่อย เติมหน่อย
นะก็วันรอบหน้า
อร่อยเหลือหลาย
มันแต่ว่านะวันเสาร์นะมันก็มีนะ
โอ้ลืมใส่น่ะ
อืม
มันก็โทรมาบอกนะว่าเออนั่นมีมีจะสั่งมือแล้วก็เข้าไปเอาคนเดียว
มันร่อนไหมอ่ะ
แม่ค้าลืมน้ำบ่
บอก บ้านไหนก็
<laughs>
แต่น้ำตาลลืมหน้าเลยเห็นไหม
เออ
คอกงัวน่ะเลย
ชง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 
ใกล้ๆป่า เปลี่ยนฤดูกาล ถ้าจะ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้เขาไม่ได้ไปเบ็ดป่ากันเถอะนะ
แม่น แม่น ถ้าจะเปลี่ยน
ชาไทยนะคะ ชาไทย
ชาไทย
อันนั้นบอกว่าเออเอาตัวละโลตัวละโลสอง
ลูกค้ารอเพียบเลย
ที่ไม่หวาน
ตัวอีกโลละร้อยสามสิบบาท
ลูกค้ารอเต็มเลยเนี่ย
ถ้าสองตัวเละไปเลย ซื้อไปสองโลสองโล
อร่อยเหลือหลาย
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะฮะ
อร่อยดิ
บางทีถ้าไม่ได้ตัวน้อยยังไม่ได้สามตัวเลยสาม
พอกินสามแก้วแล้วนี่
รู้สึกแปลกๆอย่างมัน
ตัวสองโลอ่ะ
เพราะว่าไอ้อันนี้เนาะอย่างถ้าคน
อืม
ห่มเบ็ดป่ากับจะนิ่งกันนะ
ไม่ใช่กาแฟโบราณใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะปนผู้จะกินจะได้
แม่น
บ่แมนบ่แมน
อันนี้มันมักเนี่ยเอามาแจกตู้เนี่ย พอได้กลับมาบ้านเราเรานี่มันมาเตรียมตัวน่ะ
ชาสาย ฝีมือคุณนายตอง
เรียบไม่ได้บอก ทำไรอ่ะ โอ้ปลูกต้นมะขาม นี่ต้นขนุน โตแล้ว ต้นมะม่วง